สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมต้องบอกว่า ผมได้มีโอกาสคุยกับปู่สายเขมรครับ อีกรอบหนึ่ง หลายงวดครับ ที่ว่าผมบ่ได้คุยกับปู่ มื้อนี้เพิ่นได้คุยกับผม แล้วก็เพิ่นบอกว่า เขาหาว่ากูบ้า แต่ก็ไม่ได้บ้าครับ ซึ่งหลายๆคนอ่ะ เขาก็มองว่า ปู่สายเขมรเนี่ย เป็นคนบ้า เป็นพระบ้า ซื้อเลขตัวเก่า คือเลข 116 ครับ งวดเมื่อกี้ครับ มันก็ออกเลข 116 จริงๆครับ และก็ที่สำคัญครับ เพิ่นฝันว่า พระทุกรูป โยมทุกคน มาว่าปู่สายเขมรว่า มึงมันบ้า งวดนี้ละ 16 พฤษภาคม 67 ครับ หลังจากที่ว่าเลขออกแล้วครับ ปู่สายเขมรเพิ่นมาฝัน เห็นตัวเลข แล้วก็เพิ่นก็เอาตัวเลขนี่คือไปบอกกับทุกคนในความฝัน ว่างวดวันที่ 16 พฤษภาคม 67 เนี่ย เลขมันจะออกตัวนี้เด้อ ทุกคนครับ พระก็ไม่เชื่อปู่สายเขมรก็บอกว่าเราบ้า มึงมันบ้าเลข แล้วก็เอาตัวเลขนี่ไปบอกกับญาติโยม ญาติโยมก็ว่า เจ้าบ้าแล้ว เจ้ามันบ้า ทั้งพระทั้งโยมแต่ละคนครับ บอกกับปู่สายเขมรว่า เจ้ามันบ้า เจ้ามันบ้าเลข อันนี้คือความฝันนะ ซึ่งตัวเลขที่ว่าปู่สายเขมรฝันครับ แล้วก็นำตัวเลขเนี่ย ไปบอกกับพระรูปอื่น บอกกับโยม คนคนอื่นครับ คือตัวเลข 361 361งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 67 ครับ ปู่สายเขมรบอกว่า งวดเนี่ยมันจะออก 361 ทุกคนก็บอกว่า 16 มันออกแล้ว บ้าอีหยังที่มาออก 61 อีกเพิ่นว่า นี่คือมาต่อว่าปู่สายเขมรครับ คือเลข 116 นี่คือปู่สายเขมรครับ เพิ่นก็เคยขอได้ เพิ่นก็เคยจุด แล้วก็มันบังเอิญตรงกับเลขของผม ที่ว่าผมขอเหมือนกันนานแล้วล่ะครับ แล้วก็มันบังเอิญว่างวดนี้ปู่สายเขมรเพิ่นมาฝันมาเห็นเลข 116 นี่แหละ แล้วก็เลขอ่ะมันอยู่ข้างๆกันครับอีกอันหนึ่งครับ คือเลข 361 361 ที่ว่าปู่สายเขมรแกเห็น แกฝัน ในความฝันนี่เพิ่นว่าเพิ่นน่ะเห็นเลข116ตัวเดิม แล้วก็ เห็นเลขอีกข้างๆกันคือ361เพิ่นก็ไปบอกทุกคนน่ะ ว่างวดเนี่ยข่อยเห็นเลข116กับ361ทุกคนก็ว่าเพิ่นบ้าเลขอีหยังสิมาออกตัวเก่าว่าซั่น116จังซี่นะบ่แน่นะครับ116มันออกแล้วงวดนี้อาจจะออก119ก็ได้ เห็นไหมครับหรืออาจจะออก191ก็ได้ ก็ไม่รู้ครับแต่ว่าปู่สายเขมรคือบอกว่าแกฝันน่ะเห็นตัวเลข116อีกรอบนึงแล้วก็มาเห็นเลขข้างๆกันก็คือ361นี่คือตัวเลขที่ปู่สายเขมรครับเพิ่นฝันเห็น และก็อย่าลืมนะครับปู่สายเขมรบอกว่า อาตมาเนี่ยเป็นพระหรืออาจจะมาเป็น861หรือเปล่าอันนี้คือเลขปริศนาเด้ เลขตัวเดิมครับปู่สายเขมรคือแกเห็นนะ ปู่สายเขมรเห็นในความฝันตัวเดิมก็คือเลข116ครับที่ว่าปู่เห็นคือ116แล้วก็เลขที่ว่าปู่สายเขมรแกเพิ่มเติมว่าแกเห็นเลขข้างๆก็คือ361แล้วก็แกตีเผื่อก็คือแกเป็นพระเป็น861นี่ครับคือตัวเลข16 พฤษภาคม67ในความฝันครับพระก็หาว่าเพิ่นบ้า แล้วก็ญาติโยมก็หาว่าเพิ่นบ้าเลขยังสิมาออก116ตัวเก่าว่าซั่น ก็ไม่แน่ครับมันอาจจะออก119ก็ได้เห็นบ่ครับอย่างเช่นว่า361อาจจะเป็น391ก็ได้861อาจจะเป็น891ก็ได้ลองพิจารณาเบิ่งครับ คือ หลายงวดที่ว่าผมบ่ได้บอกกับเรา แต่ว่าในความฝันกับมาหาว่าเราบ้าบ่นี่ หาว่าอาตมาบ้าว่าซั่นก็อาตมาฝันเห็นเลขจังซี่ว่าซั่นแล้วก็ไปบอกญาติโยมในความฝันญาติโยมก็ว่าอาตมาบ้า บาดพ่ออาตมาก็ไปเล่าให้หลวงพี่นั่นปู่นั่นจะฟังเขาก็ว่ามึงบ้าเลข ซึ่งปู่สายเขมรเราก็ส่ายหัวเนาะไผบ่เชื่อก็แล้วแต่ละว่าไผบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังสินะเพิ่นบอกในความฝัน อันนี้คือความฝันของปู่สายเขมรนะครับเราเบิ่งครับ16 พฤษภาคม67เพื่อตัวเลขนี้มันสิมาก็ได้ นะครับเพราะว่าทุกอย่างครับมันก็ไม่แน่นะครับเนาะเลขกลมๆครับขนาดเลขขี้ลาย116มันก็ยังมาด้วยซ้ำ ผมเคยเล่าความฝันของพี่สา ที่ว่าแกถูกเลขทุกงวด แกซื้อเลขร้านกาแฟเนาะ109เห็นไหมครับ งวดนั้นครับแกซื้อเลข109แล้วก็106งวดนั้นมันออกเลข106ครับเต็มๆเลย จะมีสักกี่คนครับที่ว่าซื้อเลขตัวเก่า งวดที่ผ่านมามันออก106แล้วก็งวดถัดมามันก็ยังมาออก106ตัวเก่า เป๊ะเลยครับ พี่สาแกถูกเลข106 2ครั้งครับเขาก็หาว่าพี่สาครับแกบ้าแต่คนบ้าครับได้เงิน5-6 ล้านเพราะว่า106นี่แหละ เห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นคนปกติคงไม่ซื้อเลขดอก ใครสิมาซื้อเลขตัวเก่า เห็นไหมครับแต่ว่าคนบ้าซื้อเลขได้เงิน5-6 ล้านก็คือพี่สาหรือพี่อรสาเลยนะครับงวดนี้ เพื่อนในพระสงฆ์เขาก็หาว่าปู่สายเขมรครับมึงเป็นบ้า แล้วก็ปู่สายเขมรครับก็เอาเนี่ยตัวเลขนี่ครับไปบอกญาติโยมญาติโยมก็หาว่าเจ้ามันบ้าเลข เห็นไหมครับ คนบ้าที่ไหน เลขพี่บ้ายังไม่สออกเลขตัวเก่างวด16พฤษภาคม67ครับไม่แน่มันอาจจะออกเลขตัวเก่าก็ได้คือ116นะครับ อย่างเช่นว่าคนซื้อเลขตัวเก่า มันออกกับมีคือกันได นะครับอย่างเช่นว่าถ้าหากว่ามันบ่ออกตรงๆเนาะอย่างเช่นว่า116มันออกแล้วอาจจะออก611ก็ได้ หรือ161หรือ119ก็ได้ครับ คือเลยละครับ ปู่สายเขมรเนี่ยคือแกฝันเห็นเนาะคือ116ตัวเดิมแล้วก็แกเห็นเลขข้างๆกันนั่นคือมันเป็นเลข361แกเป็นพระอาจจะเป็น861ครับนี่คือตัวเลขที่ว่าปู่สายเขมรแกบอก แกเป็นคนที่ว่าตีตัวเลขแกก็ชอบตีตัวเลขครับ แกก็มาบอกว่า1มันก็จะเข้ากับ7เนาะบางที9มันก็จะเหมือนกับ6ใช่ไหมแกก็บอกถ้าหากว่าหลายๆคนครับบ่มักเลข ก็ไม่ว่ากันครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนครับผมว่าหลายคนแหละครับ แต่มาถาม100คนครับผมคิดว่าประมาณ90คนด้วยซ้ำที่ว่าไม่ชอบเลข เหมือนว่าครับเลขพี่บ่ายังมันสิมาเลขตัวเก่า มันเป็นไปได้ยากมาก ถ้าหากว่า 100% ครับ 99% เลยแหละที่ว่ามันไม่มาเลขตัวเก่าหรอกครับเนาะ แต่ว่าถ้าหากว่ามาใกล้เคียงกับบ่แน่เด้อาจจะมาใกล้เคียงก็ได้เหมือนที่ผมบอกว่าพี่สาครับแกซื้อเลข106 2รอบ แกได้เงิน 5-6 ล้านก็เพราะว่าแกมีความเชื่อส่วนตัว บ่ได้ครับคนมีโชคมีดวงเนาะซื้อเลขตัวไหนก็ถูกครับ งวดนี้ปู่สายเขมรครับแกฝันแบบนี้ครับก็ลองเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่ ทางเลือกในการเสี่ยงโชค ไปซื้อลอตเตอรี่เบิ่งไว้กันนะครับเผื่ออาจจะได้โชครางวัลใหญ่ๆก็ได้งวดนี้ขอบคุณปู่สายเขมรแล้วก็ขอบคุณทุกคนครับผมที่ว่านั่งรับชมฟังขอให้ทุกคนครับโชคดีกันหมานซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ได้รับเงินหมื่นเงินแสนทุกคนครับผม